คุณภาพเซรามิกที่ดีเนี่ยเวลาเราเอามากระทบกันเนี่ยครับเสียงจะ ต้องคล้ายกับแก้วมากที่สุดครับจะถือว่าคุณภาพจะยิ่งดีครับ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แยกราชวงศ์เส้นเยาวราชนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาตามหาเซรามิกลายสุด cute นะคะ เพราะว่าหลังจากที่กระแส work from home หรือ quarantine ที่ผ่านมาหลาย ๆ คนก็จะเป็นเชฟ เป็นเป็นนักช็อปเซรามิก เป็นความชอบส่วนตัวของแนนนี่เองนะคะ แล้วก็ที่เยาวราชเขามีร้านดังนะคะ ชื่อร้าน YGS ที่เหล่าสาวกเซรามิกเนี่ยพลาดไม่ได้ และนี่คือกองทัพเซรามิกของเรานะคะ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ดูดีทุกคนค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก นี่ทั้งถ้วย จาน แก้ว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้แนนนี่มาในวันธรรมดา ปกติร้านจะเปิด เก้าโมงถึง สองทุ่มนะคะ ราคาน่ารักมากค่ะทุกคน นี่อันละสี่สิบ ราคาดีมากอะ่ะ คือถ้าแบบนักช็อปเซรามิกเขาจะรู้เลยว่าราคาประมาณเนี้ยดีต่อใจจริง ๆ ทุกคนต้องแบบซื้อเก็บแล้วดูลวดลายเลือกไม่ถูกเลยค่ะหูเนี่ยนะคะ ฝั่งแรกเริ่มกันเลย เริ่มมาตั้งแต่ล่างนี่เลยค่ะ นี่ก็คือจาน นี่นะนี่แอบเล็งไว้จานนี้นะคะสามารถเอาไปใส่ชุดอาหารเช้าชุด breakfast นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยในเซตจานนี้อยู่เลยนะคะ ทุกคนดูเพราะว่าไซส์เขาก็กำลังพอดีเลย ราคาจะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะทุกคน หรือจะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนะคะ อันนี้ลายดอกไม้สวยๆ เหมาะกับผู้หญิงค่ะทุกคน ก็คืออันนี้สามารถเอาไปใส่ขนมปังได้ทาแยมอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักไปอีกแบบทำให้แบบขนมปังน่ากิน เนื้อจะมีความหนักนิดนึง แต่ว่าก็มีความนวลมีสีนี่นะคะ จานเล็กนะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบ บาท ถึงแม้ว่ากับข้าวของเรารสชาติจะพอประมาณนึง แต่ถ้าใส่จานสวยๆอ่ะรับรองว่าน่ากินมาก แล้วก็ระดับ world class ขึ้นมาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่แดนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปกติแล้วจะใส่ของว่างก็ได้นะครับพวกเกี๊ยวซ่าพวกอะไรอย่างนี้หรือว่าบางคนอาจจะมีความครีเอทีฟมากกว่านั้นก็เอาไปใส่พวกน้ำหอมเครื่องสำอางหรือว่าอะไรที่มันวางตกแต่งบ้านใช่ครับอันนี้จะเป็นแบรนด์ของทางญี่ปุ่นนะครับฟรังฟรังนะฮะก็คือลวดลายเนี่ยจะค่อนข้างน่ารักครับ
สวยๆสวยงาม ค่ะ นี่ค่ะพี่แทนอย่างนั้นนี่แอบเห็นว่าเขาติดว่าประมาณ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ เยน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คงจะประมาณ
เอ่อร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ที่นี่ขายเท่าไหร่คะพี่แทน
ห้าสิบบาทครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ถูกกว่าสองเท่า
ที่นี่ที่เดียวครับ YGS
คือที่นี่ที่เดียวคือเลิศมาก แล้วก็ดูดูลายเขาค่ะ ลายคิ้วๆแบบญี่ปุ่นเลยถ้วยอันเนี้ยมีลายข้างนอก เขาเรียกว่ามันเป็นการขึ้นลายแบบไหนอะคะพี่แทน
อันนี้คือมันจะมี texture ข้างนอกครับอย่างตัวอย่างอย่างเช่นสินค้าใบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเวลาสั่งผลิตเนี่ยลายข้างนอกกับข้างในก็จะให้ความสนุกสนานที่ต่างกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ ไฮไลท์ big size ของที่นี่คือ
จะมีเป็นชามราเมงทางด้านนู้นนะครับสำหรับคนที่รับประทานอาหารแบบเวลาเป็นผู้ชายเงี้ยเรากินหนักๆเป็นมื้อๆเลยนะครับก็อันนี้จะตอบโจทย์มากครับไม่ว่าจะเป็นราเมง
อ๋อ
มาม่าแบบแฟนซีใส่นู่นใส่นี่ลงไป
โอ้โห
อ๋อ
คุณผู้ชมใหญ่มากเพิ่มมูลค่าให้อาหารค่ะ
เพิ่มมูลค่าสินค้าใช่ครับ
มีแบบนี้ด้วย เป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับเด็กก็ราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะทุกคนลายน่ารักขนาดนี้เอาไปให้คุณหนูๆที่บ้านนะคะ ทานข้าวเด็กๆก็จะได้แบบเจริญอาหารมากยิ่งขึ้นนะคะ น่ารักมาก อันนี้ก็สามารถเอาไปใส่แบบพวกสปาเกตตี้ก็ได้ อันนี้จะเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋าเนี่ยนันนี่เคยเห็นเขาเอาจานเซรามิกลายสวยๆแบบนี้เอาไปตกแต่งผนังบ้าน นี่ค่ะไฮไลท์ ไฮไลท์เลยค่ะทุกคน <laughs> รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เซรามิกของเราพัฒนาการไปไกลแล้วนะคะ เราสามารถทำเป็นเหมือนไว้ใส่อาหารไปทานตอนเช้าได้ เพราะเขามีฝาปิดให้ด้วย คือล้ำมากค่ะทุกคน ถามว่าทำไมถึงต้องเซรามิก เพราะว่าเซรามิกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากดินเหนียวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ แล้วก็ยังแข็งแรงคงทน และที่สำคัญนะคะ เซรามิกเนี่ยสามารถนำเข้าเตาอบไมโครเวฟหรือว่าเครื่องล้างจานก็ได้นะคะ แต่ว่ามีข้อเกร็ดความรู้อีกนิดนึงว่าถ้าเป็นเซรามิกขอบทองนะคะ ทุกคนอันนี้จะไม่สามารถเข้าเตาอบหรือไมโครเวฟได้ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับเซรามิกต้องมานะคะ พลาดไม่ได้แล้วค่ะ มาเลย
สวัสดีครับผมแทนจาก YGS Ceramic นะครับ ร้านเราเปิดมาปีนี้เข้าปีที่สามนะครับ เริ่มต้นด้วยที่เราซื้อมาใช้เองก่อนที่บ้านนะครับ เสร็จแล้วพอมีแขกไปใครมาเนี่ยก็เขาก็ชมกันว่าเออจานมันน่ารักครับ สนุกสนานดี ก็เลยเริ่มสนใจว่าเออนำเข้ามาขายดีกว่า ความพิเศษของมันนะครับหนึ่งคือราคาค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็คุณภาพของมันในราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับ ตอบโจทย์ลูกค้าด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาของเรานะครับเราขายปลีกในราคาส่งครับ เซรามิกนะครับ คุณภาพเซรามิกที่ดีเนี่ยเวลาเราเอามากระทบกันเนี่ยครับ เสียงจะ ต้องคล้ายกับแก้วมากที่สุดครับ จะถือว่าคุณภาพจะยิ่งดีครับ ช่วงก่อนเนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาให้ความสนใจเยอะนะครับ เพราะว่าเขารู้จักแบรนด์พวกนี้อยู่แล้ว ผลงานของคนที่ทำอาหารออกมา แล้วพอใส่จานที่น่ารักน่ารักเนี่ยมันเพิ่ม value ให้กับผลงานของเขาครับ ร้านเราตอนนี้มีอยู่ สอง สาขานะครับ แล้วก็สาขาที่ สาม ที่กำลังจะเปิด คือสาขาแรกเนี่ยเป็นสาขาเยาวราชอยู่ตรงแยกราชวงศ์นะครับ ส่วนช่องทางการสั่งสินค้าเนี่ยเราจะมี ไลน์ at Y G S จุด ceramic นะครับติดต่อเข้ามาได้เลย แอดเข้ามาปุ๊บแล้วเราจะมีพิกัดของร้านเรา หรือว่าจะเลือกชมสินค้าได้ใน ไอ จี และ Facebook วาย จี เอส จุด ceramic ครับผม Preawpakth รีวิว